สวัสดีครับ วันนี้จะมาตัดซางคาร์บอนนะครับ อันนี้เป็นรถผมเองนะครับ วันนี้จะตัดซางแล้วก็เปลี่ยน stem ด้วยนะครับ อันนี้คือซางส่วนเกินนะครับขั้นแรกก็คือจะถอดฝาปิด stem ออกนะครับ หลังจากเอาฝาปิด stem ออกนะครับ ก็เอาแหวนรองคอ จะเห็นว่ามันมี star nut นะครับ วิธีการเอา star nut ออกมันจะมี trick อยู่นิดหน่อยนะครับ ก่อนอื่นเราใช้หกเหลี่ยมหมุนน็อตตัวนี้ออกนะครับ เอาออกมาเลยนะครับ จากนั้นเรางัดฝาของ star nut ให้หลุดก่อนนะครับ มันจะหลุดมาแค่ฝานะครับ ตัวมันยังอยู่ แล้วเราวางไว้หลวมๆนะครับ หลังจากนั้นก็เอาน็อตตัวเดิมนี่แหละขันน็อตกลับเข้าไป ให้มันเข้าสักรอบสองรอบก็พอนะ ไม่ต้องหมุนเยอะนะครับ หลังจากนั้นใช้ค้อนตอกนะครับ ก็จะดึงออกมาได้แล้วนะครับ อันนี้คือ star nut นะครับ ตอนนี้ก็จะเหลือแต่ซางนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะมา mark ตำแหน่งนะครับ นี่เป็นตำแหน่ง stem ใช่ไหมครับ เราจะขีดรอบ stem นะครับ ใช้อะไรก็ได้ที่มั่นใจว่าขีดเราจะเห็นนะครับ อันนี้ใช้เหล็กปลายแหลมนะครับ อันนี้เป็นผู้ช่วยผมเอง ก็ขีดไปนะครับ จากนั้นเราถอด stem ออกไว้ แหวนรองออกอีกอันหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นเราจะวัดตำแหน่งที่จะตัดจริงๆนะครับ ตำแหน่งที่จะตัดจริงๆเนี่ยมันจะอยู่ต่ำจากรอยที่เรา mark ไว้สามมิลนะครับ เราก็ใช้ stem นี่แหละนะครับเป็นตัว mark เราไม่มีเครื่องมืออะไรเราก็ใช้บ้านๆเลยนะครับ แล้วก็วัดจากรอยที่เราขีดไว้ครั้งแรกสามมิล แล้วเราก็ขีดอีกรอบหนึ่งนะครับ คือรอบนี้จะเป็นรอยที่เราจะตัดจริงๆแล้วนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็จะมี mark ไว้เรียบร้อยนะ มันอาจจะมองไม่ค่อยชัดในกล้องนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะมาตัดกันแล้วนะครับ ก่อนอื่นเราใช้เทปกาวนะครับ ติดตรงรอยที่เราจะตัดนะครับ จะได้มองเห็นชัดๆนะครับ ที่เรา mark ไปเมื่อกี้นะครับ จากนั้นก็ใช้เข็มขัดรัดนะครับ mark เข้าไปตรงบริเวณที่เราจะตัดนะก็ดูให้มันพอดีกับรอยที่เราจะตัดนะครับ แล้วก็ขันน็อตเข็มขัดนี้ให้มันแน่นๆนะครับ อันนี้จะเป็นไกด์นะครับสำหรับล็อกใบเลื่อยให้มันตรงนะครับ ปกติถ้าเราไปให้ร้านจักรยานเขาจะมีไกด์ที่เป็นเครื่องมือเฉพาะนะครับ แต่อันนี้เรามาแบบ DIY ครับจากนั้นเราก็ใช้เข็มขัดอีกตัวหนึ่งนะครับไอ้พวกนี้จะหาซื้อได้ตามร้านก่อสร้างตามร้านฮาร์ดแวร์นะครับ หนีบข้างบนเพื่อที่จะเป็นไกด์ล็อกใบเลื่อยนะครับ มันก็จะมีช่องให้ใบเลื่อยลอดเข้าไปตัดพอดีนะครับ เราก็จะได้รอยตัดที่ตรงนะครับ โดยปกติเนี่ยนะครับ เราสมควรที่จะถอดตะเกียบออกมาตัดข้างนอกนะครับ แต่เนื่องจากผมเป็นคนค่อนข้างขี้เกียจแล้วครับ แล้วก็ช่วยกันทำสองคนกับเพื่อนนะครับ ก็เลยตัดมันทั้งอย่างนี้แหละนะครับ คนหนึ่งจับคนหนึ่งตัด ก่อนจะตัดเราใช้ทิชชู่นะครับ ยัดกันฝุ่นมันร่วงเข้าไปนะครับ แล้วก็จากนั้นก็ลงมือตัดกันเลยนะครับ ใบเลื่อยตัดเหล็กธรรมดาเนี่ยนะครับ อันนี้เราตัดก็ไปประมาณหนึ่งแล้วนะครับ มันเริ่มที่จะติดช่วงหัวของเข็มขัดนะครับ มันตัดต่อไม่ได้ เราต้องถอดเข็มขัดไกด์ด้านบนออกนะครับ ต่อกันเลยครับ อันนี้ก็ตัดเรียบร้อยนะครับ แต่ก็ยังไม่ค่อยเรียบร้อยดี ยังเหลืออีกขั้นตอนหนึ่งนะครับ ก็คือเราจะตะไบขอบให้มันเรียบ แล้วก็อาจจะเห็นว่าเมื่อกี้ตอนที่ใช้ใบเลื่อยตัดเหล็กตัดนี่ เราจะไม่ได้ใช้โครงเลื่อยนะครับ เพราะว่าเราต้องการให้ใบเลื่อยมันอ่อนๆ แล้วก็ให้มันฟรีตัวไปตามแผ่นเหล็กที่เราไกด์ไว้นะครับ เดี๋ยวจะแต่งแผลให้มันสวยนะครับ แล้วก็ถอดไกด์ออกเลย ดึงทิชชู่ออกนะครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ได้บาดแผลที่สวยตรงแล้วก็เรียบนะครับ ขันอัดเลยนะครับ ให้มันแน่นเลยนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการขั้นตอนการตัดซางนะครับ ก็ดูหล่อขึ้นเยอะนะครับ ต่อไปก็เดี๋ยวผมใส่ เปลี่ยนสเต็มใส่แฮนด์อะไรประมาณนี้ก็ไม่ถ่ายให้ดูแล้วนะครับ น่าจะน่าจะง่ายละก็จบเท่านี้ครับ ขอบคุณครับผม